ปฏิปทาให้ถึงความเป็นสุนัขและโค ภพภูมิ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปฏิปทาให้ถึงความเป็นสุนัขและโค ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เสนิยะอเจละนี้ประพฤติวัตรดังสุนัข ทำกรรมยากที่ผู้อื่นจะทำได้ บริโภคโภชนะที่วางไว้ณพื้นดิน เขาสมาทานกุกุวัตรนั้นอย่างบริบูรณ์สิ้นกาลนาน คติของเขาจะเป็นอย่างไร ภพหน้าของเขาจะเป็นอย่างไร อย่าเลยปุณณะ จงงดข้อนี้เสียเถิด อย่าถามเราถึงข้อนี้เลย ปุณณะโกริยบุตรผู้ประพฤติวัตรดังโค ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเป็นครั้งที่สอง เป็นครั้งที่สาม ปุณณะบุคคลบางคนในโลกนี้ บำเพ็ญกุกุวัตร บำเพ็ญปกติของสุนัข บำเพ็ญกิริยา การของสุนัขให้บริบูรณ์ไม่ขาดสาย ครั้นแล้วเมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของสุนัข อนึ่ง ถ้าเขามีความเห็นอย่างนี้ว่า เราจักเป็นเทวดา หรือเทพองค์ใดองค์หนึ่ง ด้วยศีล วัตร ตบะ หรือพรหมจรรย์นี้ ความเห็นของเขานั้นเป็นความเห็นผิด ปุณณะ เรากล่าวคติของผู้เห็นผิดว่ามีสองอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งคือ นรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน ปุณณะ กุกุวัตรเมื่อเข้าถึงพร้อม ย่อมนำเข้าถึงความเป็นสหายของสุนัข เมื่อวิบัติย่อมนำย่อมนำเข้าถึงนรกด้วยประการฉะนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว เสนิยะอเจละผู้ประพฤติวัตรดังสุนัข ร้องไห้น้ำตาไหล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปุณณะโกริยบุตรประพฤติวัตรดังโค เขาสมาทานโควัตรนั้นอย่างบริบูรณ์มาช้านาน คติของเขาจะเป็นอย่างไร ภพหน้าของเขาจะเป็นอย่างไร อย่าเลยเสนิยะ จงงดข้อนั้นเสียเถิด อย่าถามเราถึงข้อนั้นเลย เสนิยะอเจละผู้ประพฤติวัตรดังสุนัขได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเป็นครั้งที่สอง เป็นครั้งที่สาม เสนิยะบุคคลบางคนในโลกนี้ บำพฤติบำเพ็ญโควัตร บำเพ็ญปกติของโค บำเพ็ญกิริยาอาการของโคอย่างบริบูรณ์ไม่ขาดสาย ครั้นแล้วเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของโค อนึ่ง ถ้าเขามีความเห็นอย่างนี้ว่า เราจักเป็นเทวดาหรือเทพองค์ใดองค์หนึ่ง ด้วยศีล วัตร ตบะ หรือพรหมจรรย์นี้ ความเห็นของเขานั้นเป็นความเห็นผิด เสนิยะ เรากล่าวคติของผู้เห็นผิดว่ามีสองอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งคือ นรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน เสนิยะ โควัตรเมื่อถึงพร้อม ย่อมนำเข้าถึงความเป็นสหายของโค เมื่อวิบัติย่อมนำเข้าถึงนรกด้วยประการฉะนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ปุณณโกริยบุตร ผู้ประพฤติวัตรดังโค ร้องไห้น้ำตาไหล ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัส กเสนิยะอเจละผู้ประพฤติวัตรดังสุนัขว่า เสนิยะ เราไม่ได้คำนี้จากท่านว่า อย่าเลยเสนิยะ จงงดข้อนั้นเสียเถิด อย่าถามเราถึงข้อนั้นเลย ดังนี้ ปุณณโกริยบุตรทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพุทธเจ้าไม่ได้ร้องไห้ถึงการพยากรณ์นั้น ที่พระผู้มีพระภาคตรัสกับข้าพเจ้า แม้นข้าพเจ้าสมาทานโควัตรนี้อย่างบริบูรณ์มาช้านาน แต่ข้าพระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคทรงสามารถแสดงธรรมโดยประการที่ให้ข้าพเจ้าพึงละโควัตรนี้ได้ และเสนิยะอเจละผู้ประพฤติวัตรดังสุนัข พึงละกุกุวัตรนั้นได้ ตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในพระตถาคตจนถึงที่สุด เท่านั้น